ดึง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  กระโดดขึ้นเกาะเกาะรถขึ้นมาด้วย
Are you cold? No. Are you cold?
No.
No. Are you cold? No. โอเค มีพ่อหนาวคนเดียวนะฮะ โอ้
เมื่อกี้ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอเพื่อนๆนักเดินทางของเราต่างชาตินะคะ ขับสวนเรามาบอกว่าพวกเธอจะไปไหน ถ้าพวกเธอไปอักเทาเนี่ยไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น
อืม
muddy เลย
อืม จู่ๆพายุก็มานะฮะ ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งพายุ เห็นไหม อืมพายุไหมลูก ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับต้องให้ระวัง ยังมีคนเดินเลย